สวัสดีครับ นานาที่เข้ามาชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูหมายลับนะ หมายลับ หมายลับที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะ เฉพาะส่วนตัวเลยนะเนี่ย อ่า นี่เป็นแพนะครับ อ่า บรรยากาศ ชุมชน ชาวแพนะ นี่ ก็อยู่ริมฝั่งนะครับ นี่ นี่คือหมายลับนะ นี่คือเหยื่อนะครับ ที่ผมจะอ่อยปลากระสูบนะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ย มีแต่ตัวไซส์งามๆครับ อู้ เอาเรื่องครับเนี่ย สองโลกว่าแล้วครับเนี่ย ตัวตัวนี้เนี่ย ตอนแรกมันก็มาตัวเดียวนะครับ ผมก็เลยลองเอาเหยื่อหยอดไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้ก็พาพักพวกมาเรื่อยมาเรื่อยทีละสองตัวสามตัว ตอนนี้เป็นสิบแล้วครับเนี่ย ผมก็จะอ่อยไปเรื่อยๆนะ ผมว่าจะให้เข้ายกฝูงเลยดูดิว่าฝูงจะใหญ่ขนาดไหน แต่คันมือมากเลยนะครับเนี่ยตอนแรกมันก็ระแวงนะครับ ไม่กล้าเข้ามากินเหยื่ออย่างนี้นะ จะกินอยู่ข้างล่างนะครับ ลึกๆนะ แต่เวลาอ่อยไปอ่อยมาก็เริ่มคุ้นแล้วครับ จนผมแทบไม่อยากจะตกเลยตอนนี้ ว่าจะไว้ดูเล่นแล้วกันนะ
วันนี้จะหาซื้อเคาน์เตอร์เพนไว้นวดให้ป๊าอยู่นะ ไปทีไรก็ลืมลืม นวดแล้วมันต้องใช้ยาด้วยไม่งั้นมันก็ไม่ค่อยรู้สึกดีขึ้นหรอก แขนขาไม่ต้องไปใช้มากใช้แต่ต้องใช้ไหล่ใช้หลังเขา